วันนี้จะมาทดสอบนะครับ Integrated AMP AV รุ่นใหญ่ตัวใหญ่เสียงดีระดับ HIEND มาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ NAKAMICHI IA-1Z Made in Japan นะครับตัวนี้เป็น Integrated AMP AV นะครับ ไว้สำหรับดูหนังและฟังเพลงนะครับ เป็นรุ่นใหญ่ของเขาเลยนะครับ ตอนออกใหม่ๆนี่เกือบแสนนะครับ บ้านเรานะครับ แพงมากๆนะครับ แพงมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ ใครอยากได้ก็จัดได้เลยนะ เป็น Integrated Amp ได้ เป็นแอมป์ดูหนังฟังเพลงได้ มี DAC ในตัวนะครับ มีตัวถอดรหัสในเครื่องนะครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่หนักถึง 17.5 กิโลนะครับ สภาพเนี่ยโดยรวมถือว่าสวยมาก อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ ผิวฝาอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถือว่าเล็กน้อยมาก แต่งานของเขานี่ระดับ HIEND เลยนะครับ งานดีมากๆนะครับดูนะน็อตของเขานี่เป็นน็อตหกเหลี่ยมทั้งหมดเลยนะ เป็นน็อตหกเหลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะภายในนี่สภาพเดิมๆทั้งหมดไม่มีซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ Frequency Response นะครับ 10 เฮิรตซ์ถึง 50 กิโลเฮิรตซ์ตัวเลขสวยมากๆเลยนะครับ Harmonic Distortion 0.1%เท่านั้นเองนะครับ เป็นรุ่นใหญ่ครับ มีรีโมทให้ด้วยนะครับ รีโมทนะครับ เอาไปเล่น เอาไปเร่งเสียงได้ รุ่นนี้นะครับ สามารถเอาไปต่อซับวูเฟอร์ได้ แต่ว่าเสียงนะครับไม่สามารถปรับแต่งได้นะครับ เขาทำมาแบบแฟลตเลยนะ ทำมาแบบไม่ต้องปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ายังไงออกอย่างนั้นเลยครับ แบบธรรมชาติของเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีแค่ตัวเร่งเสียงนะครับ ตัวเร่งเสียงนะครับ กับตัว balance ให้เท่านั้นเองนะครับ ไม่มีการปรับเบสแหลมเพิ่มเติมใดทั้งสิ้น นอกนั้นก็จะมาเล่นพวกซับวูเฟอร์นะครับ แล้วก็มีระบบ Pro Logic AC3 นะครับ แล้วก็ตัวเลือกเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็มี digital input นะครับ นี่ตัวนี้ตัวรีโมท รีโมทอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับ แต่เป็นรีโมทแท้ตรงรุ่นของเขานะครับ ตัวนี้กดได้ทุกฟังก์ชันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ ใครอยากจะฟังเสียงระดับ HIEND นะครับ เป็นแอมป์ดูหนังและฟังเพลงได้ด้วย ก็จัดได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวใหญ่บึกบึนงานดีนะครับ ภายในอุปกรณ์ดีมาก เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังก่อนนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ สภาพถือว่าสวยมากเลยนะครับดูนะบึกบึนมากเลยนะครับ นี่งานข้างในก็จะมองเห็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับแจ็ค input เป็นทองทั้งหมดนะครับ เป็นแจ็คทองทั้งหมดเลยนะครับลำโพงก็เป็นแจ็คทองทั้งหมด นี่คือชุด front นะครับ คู่หน้า คู่ surround คู่ center นะครับ เราไปดูหนังก็ใช้ทั้งหมดได้ หรือจะเอาไปฟังเพลงก็ใช้แค่ชุดบนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว subwoofer output นะ เป็นแจ็คทองเหมือนกันนะครับ ก็มี video in แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุด DAC ของเขานะ Input DAC นะครับ LD นี่คือพวก Laser Disc นะ สามารถมาต่อเข้าได้นะครับ และ Output นะครับนี่ DAC นะครับ ก็เอาไปไอ coaxial input สามารถเลือกได้นะเป็น DVD นะช่องนี้นะ เลือกเป็น Optical ก็ได้ หรือจะเป็น Coaxial ก็ได้ สามารถเลือกได้เลยนะครับสำหรับช่อง DVD เข้ามาไว้สำหรับดูหนังและฟังเพลงนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูภายในกันนะครับ นี่ครับงานสวยๆ สามารถเอา banana มาเสียบได้ แล้วก็ใช้ AC แบบท้ายเครื่องนะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เลย ตัวนี้นะครับ Make in Japan ไฟบ้านเราเลยนะครับ 220 โวลต์เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมองเห็นภาคขยายนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับทรานซิสเตอร์ก็จะเกาะอยู่นี่ เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับภาคขยายแล้วก็จะมีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างเขาก็จะมีแผงวงจร มีหม้อแปลงไฟอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะ ก็ไม่ต้องไปแกะดูนะครับ เดิมๆอยู่แล้วนะครับ สภาพของเขา C เนี่ยเขาใช้ C ตัวสีเขียวเห็นไหมฮะ C อย่างดีเลยนะครับนี่ฮะ Nichicon นะครับเกรด audio เลยนะครับเนี่ยทุกอย่างเขาทำมาดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด AC input ฮะเห็นไหม ชิปนะฮะก็จะของ AD เลยนะครับ ใช้นะครับไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ชุดหน้าปัดด้านหน้า ภายในนี่ถือว่าสวย ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ฝุ่นก็ประมาณนี้เองนะครับ ไม่ได้เช็ดทำความสะอาดอะไรทั้งสิ้นมาไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็เดิมๆทั้งหมดไม่มีซ่อมใดทั้งสิ้นนะครับ ใครได้ไปถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้สภาพเดิมๆทนทานนะครับ รุ่นนี้อะไหล่มีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ซ่อมได้อยู่แล้วนะครับ ผมรับประกันให้เองทั้งหมดขายเองซ่อมเองทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวประกอบเครื่องแล้วเราไปทดสอบเสียงกันนะครับ นี่ครับด้านหลังเขาก็จะเขียนบอกไว้เลยนะครับ Audio Video Integrate Amplifier นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ฮะ Make in Japan นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปทดสอบเสียงกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำการทดสอบเสียงนะครับ ลองฟังดูนะครับ ตัวนี้ผมต่อผ่าน DAC ไว้ด้วยนะครับตรงช่อง CD นะครับ แล้วก็ช่อง AUX เป็นช่องที่ไม่ผ่าน DAC นะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ ใครชอบแนวเสียง High End นะครับ ธรรมชาติธรรมชาติไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงดูเลยนะครับ ชัดเจนรายละเอียดยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ นี่ครับสามารถเร่งลดเสียงได้นะครับ ตัวนี้นะกดง่าย ๆนะครับ สัมผัสได้เลยนะครับ ชื่อนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ นากามิชินะครับ นี่ครับเร่งเสียงนะครับ อันนี้ช่อง AUX นะครับ ไม่ผ่าน DAC ในตัวนะครับ อันนี้จะผ่าน DAC นะครับดิจิตอลนะครับ ผ่าน DAC ในเครื่องนะครับ ช่องนี้นะครับ เสียงก็จะละมุนละไมขึ้นนะครับ ผ่าน DAC ในตัวนะครับ อันนี้จะไม่ผ่าน DAC นะครับ AF นะครับ เนี่ยเร่งลดเสียงได้นะครับ เดี๋ยวลองผ่าน DAC ในตัวนะครับ กดเป็นช่อง CD นะครับ อันนี้ผ่าน DAC ในเครื่องนะครับ ลองฟังดูนะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เวลาเบาเสียงนี่เงียบกริบ ไม่มีจี่ฮัมกวนแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ตัวใหญ่HIEND สภาพสวยๆนะครับ ใครชอบแบบแนวนี้ก็จัดได้เลยนะครับ ออกใหม่แพงมากๆนะครับ เกือบแสนนะครับ เนี่ยสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ